นี่คือเจ้าของสวนเกษตรพ่อบุญจันทร์ตัวจริงนะครับ นี่คือพ่อบุญจันทร์ครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับ สิมาหว่านปลา สิได้เบิ่งครับว่า ในน้ำนี่มีปลา มันมีปลาอีหลีบ่ ปลาที่ปล่อยอยู่ในนี่ก็สิมีปลานิล ปลาตะเพียน ปลาไน ปลาดุก ปลาข่อ มีปลาหลากหลายชนิดครับ ตอนนี้สิมาเบิ่งของจริงครับว่า ในหนองนี่มันสิมีปลาอีหลีบ่ ลงไปแล้วครับ บาดแรกนี่สิได้ปลาบ่ ภาพบรรยากาศสดๆ เลยครับ พาชมบรรยากาศสดๆ กันเลยนะครับ เป็นจั่งใด บาดแรกสิหมานบ่ มาแรกได้นี่แหละครับ ปลาตะเพียนน้อยๆ สองตัวนี่นะ นี่ครับ ปลาที่ได้เป็นปลาน้อยๆ สองตัวครับ
ปลามันเข้าป่าเว้ย มันอยู่หากินทั่วไป มันบ่คือช่วงขึ้นมา บรรยากาศขึ้นมาหายใจ มันตัวน้อยก็บ่เอา ปล่อยมันลงไป
ปลาซุมนี้มันผ่านอันศึกมาดนครับ มันเป็นนกฮูกครับ คนมานี่มันหลบหลีกแล้วครับ นี่ก็สิเป็นรอบที่สองครับ รอบแรกได้ลูกปลาสองตัว รอบที่สองมาลองลุ้นเบิ่งครับ สิได้จักตัว สภาพหนองก็เป็นหนอง ก็มีป่าหญ้านำครับ ปลาถ้ามันตื่นแหน่มันก็แล่นเข้าป่าหญ้าเลยครับ ข้อดีก็คือ ถ้ามีป่าหญ้าแล้ว ปลาสิมีอาหารกินอุดมสมบูรณ์ ถ้าเราเฮ็ดเป็นหนองโล่ง มันก็โล่งๆ ครับ มันบ่มีอาหารสำหรับปลากินพืชครับ ถ้าเป็นป่าหญ้านี่ก็สิมีพวกแมลง พวกหนอนครับ มาอยู่นำป่าหญ้า ปลากินเนื้อก็อาศัยกินพวกนี้นะครับ ปลากินพืชก็พอได้อาศัยกินหญ้ากินตะไคร่น้ำนะครับ
ตัวขึ้น เฮ้ย เดี๋ยวจะนิ่มแล้ว นี่คือกลางใหม่กลางหานี่เฮ้ยเด็กปลานิ่มมัน หนึ่งแล้วมันต้ม
รอบนี้
เที่ยงกับต้มไง
ได้ปลานิลครับรอบนี้ โซเนียโซเนียอีกว่าปลานิล
นี่ ข้าใหม่ข้าใหม่ เป็นยัง พี่ปลานิลใหญ่ โอ้
รอบนี้ ได้ปลานิลครับ
นินปลาตะเพียน หลากหลายปลาในพร้อม
รอบนี้ก็ ปลาประมาณ10ตัวครับมี น้อยใหญ่สลับกันไปครับ ในส่วนของสาปลาสิแบ่งเป็น2ส่วนครับ ส่วนแรกก็คือเป็น ส่วน ที่น้ำตื้นครับเป็นเดินให้ปลาไปหากิน ส่วนที่2ก็เป็น ส่วนน้ำลึกครับ พอให้ปลาได้ อาศัยหลบภัยยาม ตื่นพวก นก พวกเกี่ยวครับ มันก็สิอาศัย น้ำปลาหญ้าแหน่ก็ลงน้ำลึกแหน่ครับ นี่ครับ เป็นปลาที่ได้จากผลงานรอบ2ครับ
เป็นหยังหน่อยไปลาบไปก้อย
มันก็ มีหลายเมนูครับ ที่สามารถเฮ็ดได้ ปลาตะเพียนมี ก้อยปิ้งทอด ปลานิลก็ต้ม ก้อย ได้คือกันครับได้หลากหลายเมนู ปลาพวกนี้เป็นปลาธรรมชาติครับ บ่เน้น ให้หัวอาหาร นี่ครับ อาหารก็สิเป็นอาหารธรรมชาติครับ บ่แม่นว่าให้อดให้อยากตามธรรมชาติครับ
ใบมันใบเขา
ที่ให้มีป่าหญ้าตามฝั่งก็เพื่อว่า ปลาสิได้ มีอาหารกินตามธรรมชาติครับ เลี้ยงแบบ อิงธรรมชาติ ส่วนที่เสริมก็คือ มีใบมัน เป็นเฟืองตามที่พาไปเบิ่งแล้วนะครับ ครับ หลังจาก ได้ปลามาแล้ว นี่เป็นเมนูครับ เอามาทอดครับ เมนูง่ายๆ